โรงเรียนแตลศิริวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมตั้งอยู่ในตำบลแตลอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ให้เป็นศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาระดับจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการดูแลปัญหาขยะภายในโรงเรียน ที่โรงเรียนสามารถพัฒนากระบวนการเรียนการสอน ให้นักเรียนเข้าใจและมีทักษะต่อการแก้ไขปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อมอย่างถูกต้อง ด้วยการผสานหลักอริยสัจสี่และหลัก 3R บูรณาการสู่การเรียนการสอน เพื่อจัดการต่อปัญหาขยะในโรงเรียนอย่างสัมฤทธิ์ผล จากจุดเริ่มต้นในความสำนึกของครู นักเรียน และชุมชนตำบลแตลที่ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาขยะ จึงจัดกิจกรรมผ้าป่าขยะขึ้น เพื่อระดมทุนตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลของโรงเรียนขึ้น และได้เปิดทำการธนาคารขยะแตลศิริวิทยามหาชน ในวันที่ 22 ธันวาคม 2545 โดยมีคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยา ปลัดกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้นเป็นประธานในพิธี โดยมุ่งหวังว่าธนาคารขยะจะเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ส่งเสริมจิตสำนึกที่ดีแก่นักเรียน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาขยะ และการจัดการดูแลสิ่งแวดล้อม จากความมุ่งมั่นและต่อเนื่องในการปลูกจิตสำนึกเยาวชนในการจัดการดูแลปัญหาขยะ และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนแตลศิริวิทยาทำให้ธนาคารขยะของโรงเรียนแตลศิริวิทยา ได้รับการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ให้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในการประกวดโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล ปี 2554 ระดับประเทศชั้นมัธยมศึกษา ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวแตลศิริวิทยาทุกคน
ตอนแรกก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้ค่ะ แต่เห็นรุ่นพี่เขาทำก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นอยากจะทำเพราะรุ่นพี่ก็ยังทำได้เราก็น่าจะทำได้ค่ะ มีความภาคภูมิใจมอต้นเข้ามาหนูก็เป็นสมาชิกของธนาคารขยะค่ะ เพราะทุกคนเข้ามาก็ต้องเป็นสมาชิกทุกคน แล้วก็ต้องนำขยะมาฝากก็สนุกดีทำงานในธนาคารขยะก็จะทำฝ่ายช่างอะค่ะ กับคัดแยกขยะค่ะ แล้วก็จะมีอีกหลายฝ่ายก็ต้องช่วยกันทำอะค่ะ ตอนแรกครูก็จะเข้ามาช่วยนะคะ แต่ก็เกิดจากจิตสำนึกของเราด้วย เพราะแต่ก่อนโรงเรียนเราขยะเยอะมาก แล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยช่วยกันคิดหาทางแก้ปัญหานะคะ ก็เลยบางส่วนก็นำมารีไซเคิลและอีกบางส่วนก็ส่งขายออกไป กิจกรรมทุกอย่างในโรงเรียนจะเป็นความคิดของนักเรียน แล้วก็ต้องนำเสนอโครงการให้ครูทราบด้วยค่ะทำให้เรารู้สึก รักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ คือเราอยู่แต่กับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ พอเห็นมัน ไม่สะอาดหรือแบบสภาพไม่ดีเราก็ต้องการรักษา คือมันอยู่ในจิตสำนึกของเราแล้วค่ะ ก็อยากจะให้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะสิ่งแวดล้อมจะอยู่กับเราตลอดไป หากเราไม่มีทรัพยากรเหล่านี้เราก็อาจจะอยู่ไม่ได้ค่ะ
จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนแตลศิริวิทยา ทั้งการพัฒนาผู้เรียนและการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีควบคู่กันทำให้โรงเรียนเป็นต้นแบบการทำงานแก่ผู้สนใจ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ โรงเรียนแตลศิริวิทยาได้รับการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยโรงเรียนแตลศิริวิทยา จังหวัดสุรินทร์สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานแก่ผู้สนใจ ซึ่งผู้สนใจที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ จะได้พบกับรูปแบบการจัดการขยะที่หลากหลาย ผ่านฐานการเรียนรู้ของศูนย์ 8 ฐาน ประกอบด้วย ฐานที่ 1 จากจุดเริ่มต้นสู่ศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยในโรงเรียน เรียนรู้สถานการณ์ปัญหาขยะของจังหวัดสุรินทร์และความเป็นมาของโรงเรียน ต่อการจัดการปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อม ผ่านการเล่าเรื่องจากนักเรียนและครูผู้ปฏิบัติจริงในการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม ฐานที่ 2 3R ตามวิถีแห่งมรรคศึกษาวิธีการลด ใช้ซ้ำ นำมาใช้ใหม่ เพื่อสร้างคุณค่าจากขยะให้เกิดประโยชน์และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ฐานที่ 3 ธนาคารขยะ เปลี่ยนขยะเป็นเงินตรา รักษาสิ่งแวดล้อม เรียนรู้การเปลี่ยนขยะเป็นเงิน เพื่อสร้างมูลค่าและรายได้จากกระบวนการคัดแยกที่ถูกต้อง ฐานที่ 4 ขยะ พลังงานทางเลือก ศึกษาการสร้างพลังงานทดแทน จากขยะอีกหนึ่งทางเลือกของสังคม ที่สามารถใช้ประโยชน์จากขยะ แทนการกำจัดอย่างไม่รู้คุณค่า ฐานที่ 5 วิถีพอเพียง วิถีไร้ขยะ ศึกษาทฤษฎีความพอเพียงที่ปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการขยะอินทรีย์ ให้เกิดประโยชน์ต่อวิถีเกษตร ฐานที่ 6 เห็ดขยะ เรียนรู้การนำเศษกิ่งไม้แห้งมาสร้างรายได้ ด้วยการนำไปเป็นส่วนผสมสำคัญในการเพาะเห็ด นวัตกรรมสำคัญจากแนวคิดของนักเรียน ฐานที่ 7 ความผูกพันป่าไร้ขยะ ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างป่ากับขยะที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ฐานที่ 8 การบำบัดน้ำเสีย เรียนรู้รูปแบบการกำจัดน้ำเสีย ด้วยระบบบำบัดแบบธรรมชาติ เพื่อให้ธรรมชาติรักษาธรรมชาติได้อย่างลงตัว
สิ่งที่ได้มาก็คือในเรื่องของจิตสำนึกของนักเรียนที่จะมีความรับผิดชอบเรื่องของ จิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อม มีความผูกพัน มีความรัก มี การสืบทอด และก็มีความคิดสร้างสรรค์จากการที่ทำงานที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม รู้สึก ภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไป รู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยเปล่ากับสิ่งที่ทำ รู้สึกว่า เขาเป็นพลเมืองโลกที่ดี ไม่ได้ทำแค่ส่วนตัวของเขา แต่ที่สิ่งที่เขาทำคือเพื่อมวลมนุษย์ทั้งโลก และก็เพื่อโลกที่สวยงามต่อไป ถ้าไม่มีหนึ่งคนที่ทำแล้วอีกสักกี่คนที่จะต้องทำ
วันนี้ศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยโรงเรียนแตลศิริวิทยา จังหวัดสุรินทร์พร้อมแล้วที่จะเปิดพื้นที่เพื่อให้ผู้สนใจที่มีหัวใจนักอนุรักษ์ เข้ามาร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน และเราเชื่อว่าพลังเล็กๆ เหล่านี้ของพวกเรา เมื่อผนวกรวมกับพลังและความตั้งใจของท่าน จะเกิดเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่ช่วยสรรสร้างสังคมที่มีสิ่งแวดล้อมน่าอยู่เพิ่มขึ้นร่วมกัน